ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องเมืองไทยรถไถซิ่งครับ
ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ
มาเบิ่ง L
คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลย
4708 SP ครับ ของ เสี่ยบาสครับ
หน้าฝนมันเจ้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอ
แปลงคันไทนาครับ
ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย
ทำไร่มัน
อยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ
ทำไร่มันสำปะหลังครับ แก้วแก้วแก้ว โอ้ย โอ้โหครับเอาครับเนี่ย จวดเลยเสียจวดเลย เอาอยู่ปวดเลยสิ ไม่ค่อยเห็นเลย จะลงผ่านหลังแล้วครับพี่น้อง ปาดออกก่อนนะครับ เมื่อเจอกอไผ่เล็กๆนี่ปาดก่อนครับ ปาดให้มีร่องทั้งสองข้างแล้วก็ดันออกเลยนะครับพี่น้อง โซ่ขาดครับพี่น้อง โซ่ขาดพี่น้องโซ่ขาด รถเสียเดียมโซ่ขาดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง จักแม่นหยังมาฆ่าเลยก็ได้
หัวขาดเลยวะ
เออ
ของเก่ามีวะล่ะ
เอาครับพี่น้องตอนไหนมาจอดไว้นะครับ เพราะว่ารถพังก่อนนะครับ เล็ก โซ่ขาดครับ โซ่ลัดผาดมันขาดนะครับ พี่น้อง ตอนนั้นมาจอดไว้ก่อนนะ นี่ครับ ตัวนี้นะครับมันขาดนะครับข้างซ้ายนะครับ ต้องได้ไปซื้อใหม่นะครับ bye bye ยังถึงมาไถครับ ซ่อมรถเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสี่ยบาสครับ แปลงนี้3 ไร่ครับ พี่น้อง3 ไร่ครับพี่น้อง นะครับ ผมก็เลยดันคู่นั้นออกนะครับ ตั้งแต่เว้นออกครับ นะครับ เอื้อนมาจังไดล่ะ ถ้าภาษาบ้านอันภาษาหมู่ผมเอิ้นว่าโซ่ขาดนะครับ โตปรับผานนะครับ ทุกคนอาจจะเข้าใจนะครับ ว่า ทั้งสองขามันจะมีเหล็ก ก็ยัง ไอ้เหล็กขีบนะครับ เพื่อ ยังเหล็กขีบกันเข้าหากันนะครับ ปรับหมุนเข้านะครับนั่นมันเลยขาด ก็เลยไปเปลี่ยนแล้วนะครับ จอดเหมือนเดิมครับ L4708 SP สีบะเสี่ยบาสครับ วันนี้รถไลครับ อันนี้ก็มาตะแกมันครับพี่น้อง จะเสร็จแล้วครับ ข้างหลังวะ หัวหน้ามาแล้วครับ หัวหน้าทีมงานรถไถ มาเยี่ยมมายามครับ มาเยี่ยมมายามลูกน้องครับ